อ่ามารีวิวแมคโครนะครับเหล็กทั้งคันรุ่น Huina หนึ่งห้าแปดศูนย์กล่องเป็นกล่องหนัง นี่ เปิดมาลักษณะนี้ นี่มีแมคโครด้วย
บุงกายแบบนี้แล้ว
อืมมีแมคโครด้วยนะเอ้ยจึมีอะไรบ้าง เอานี่รีโมทเอาแกะถุงออก
มี บท
มีให้ลูกค้าดูแล้วมีรีโมทมา
มีบทมา
นี่ตัวตัก
ตัวตัก
อืม ตัวคีบปากคีบปากคีบ
ตักที่จำได้
นี่หัวเจาะจุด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 หัวเจาะ
ตัก ได้
อืม นี่
นี่ตอก
ไขควง
จุดจุดจุดได้
มีน้ำยาสโมก
หมู
มีแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ อ่ะ แบตเตอรี่ให้ลูกค้าดูด้วย
เม็ดดี้
ที่ชาร์จแบตเตอรี่ อ่ะ แล้วก็ตัวรถ ตัวรถหนักมากเลยนะ น้ำหนักของตัวรถอยู่ประมาณเจ็ดกิโล
ยา ดูเลยอ่ะ
อืม หนักมากเลยอึดจึงกล่องเป็นกล่องหนังอึดจึงนี่คือตัวรถมาแล้วอืดนี่ตัวรถมาแล้วแพ็กเกจเขาเป็นกล่องหนังแบบนี้นะครับ เดี๋ยวส่งไปทาง เดี๋ยวส่งไปปัตตานีนะฮะสำหรับตัวนี้
ตรงนี้